Hello สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ พบกับสาวฟาร์มแล้วก็น้องไนนูแล้วก็น้องไนกิ่งเนาะเฮาสิไปเฮ็ดหยังนี่
เฮาสิไปหากิน
เฮาสิไปหากินเนาะหาผักมาแกงเนาะไนนูเอิ้นไนกิ่งเนาะ ไป นำทางกันเลยเฮาไปเลาะไปเที่ยวอยู่ นี่ไฮ่ของเขาเจ้า ไปเลาะเบิ่งว่ามีหยังเหลืออยู่ไฮ่ของเขาเจ้าเนาะที่บ่แม่นเหลือดอกทุกคนที่ออกตามไฮ่เนาะที่สามารถเอามาเฮ็ดกินกับเขามาแกงกับเขาได้เนาะทุกคน อ้าวนี่เลย เฟืองกับเด็กน้อยนะ เป็นข้องที่ครูกินกันน้องในกิ่งตื่นเต้นขนาดเลย ย่างมาเห็นเฟืองแล้วก็ ไปเลาะเบิ่ง นี่ บางเทื่อมีมากลอกมากเล่นเนาะมีนั้นมือนี่ มีผักที่ แบบมันออกตามไฮ่ตามสวนหั่นนะพี่น้อง จังจินเอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ว้าวมีมักฮุงอยู่หั่นเด้แต่ว่าบ่มีมาก มีต้นอู้นี่ เจออีกแล้วของดีนี่ในกิ่ง เจอของดีอีกแล้วนี่ หน่วยนี้นี่โคตรบ้านเลยแหละนี่เห็นฟ้ามานี่ดินแตกหมดเลย นี่
อลิส
นี่เลยขุดเอา นี่ ของกินแรงเฮา เอาบ่แม่นนี่ของกินลิ้น <laughs> นี่เลย เอาดีๆมีดหักนะ
อย่าน้อยได้
<laughs> เลยทุกคนต้นมะฮุงกำลังออกมากเนาะได้สองสามมาก ตาเวนก็กำลังสิตกดินแล้วค่ะนี่ ตาเวนเนาะคอยคำลงแดงแล้ว3 โมงแดงแล้วทุกคน บอนหันกับโฮมเย็นหมดแล้ว เนาะในกิ้งเนาะ
คือบ่ได้จักคลิปซะนะ
โอ้ไม่กิ้งเห็นยัง ว้าวยังบ่สุดกับอันนี้อยู่ทุกคน ยังขุดอีกอยู่ นี่เลยเนาะ หมดทั้งให้คือสิเห็นแต่มันแก้ว บ่เห็นยังเลย นี่ โทษที่ซาฟาร์มเบิ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ อันน่าสิบ่มีหยังที่เป็นตากินกับเขาเลย นอกเสียจากของที่เป็นกินก็มีแต่มันแก้วเนาะแล้วก็ ซาฟาร์มก็สิบ่ขุดเอาหลาย ขุดแต่จ้องมากเนาะตอนที่ซาฟาร์มกับน้องไนนูขุดมือช่วยนี้เนาะแล้วก็บ่ขุด แล้วที่ซาฟาร์มมานี้เนาะก็สิมาซอกเบิ่งบนใส่ดักนูพี่น้อง ใส่กระเต็บเนาะใส่กับดักหมูนู หมูนู นูเนาะบ่แม่นหมู ก็ว่าสิมาใส่แต่ว่ามาซอกเบิ่งสถานที่ก่อนแกก็บ่มีบ่อนที่เป็นตาใส่เด้ทุกคน เบิ่งแดดก็ฮ้อนฮ้อนเหือก็ไหลย้อยอยู่ ก็บ่มีบ่อนที่เป็นตาใส่เนาะ ก็อาจสิบ่ได้ใส่หรือว่าใส่ก็บ่แน่ใจเนาะ แล้วก็สิพาทุกคนมาเบิ่งทางนี้ได้ว่า ให้ส่วนเขาเจ้าไปสุดอยู่ไส บรรยากาศย่างลิ้นเนาะแถวนี้งัวควายก็ย่างลิ้นมาฮอดพี่หมดได้นี่ มีห้อยเนาะ อ๋อนี่เลยทุกคน ให้กระสุดกับบอนนี้เนาะแล้วก็ ซาฟาร์มก็ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่หันเสียงน้ำลินเนาะ ลงดังขนาดเลย โอ้บอนนี้ก็เป็นห้วยได้นี่ เพราะว่ามีบอนลุบๆนี้อาจจะเป็นห้วยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าซาฟาร์มได้ยินเสียงน้ำดังมาจากบอนนั้น ตะเวนก็กำลังสิตกดินแล้วทุกคน นี่เลยเนาะ วิวภาพบรรยากาศ รถก็เจ้าก็ตั้งเครื่องตั้งของมาแต่ให้แต่ส่วนเนาะ เท่าที่ซาฟาร์มเบิ่งนี้ น่าจะบ่เป็นไส้กระแตบดอกทุกคน ไส้ก็บ่ได้นู่เนาะ เพราะว่าบ่เห็นหอยนู่เลยมีแต่เห็นหอย งัวเนาะย่างไป หอยตีน หอยตีนงัว โอ้นี่ ตะเวนสิตกดินบอนอยู่บอนเสากับพอดีซ่องมาใส่เลยคักขนาด ความบ่ฮ้อน บ่มีหอดบอนนั่งพักเลยบัดนี้ ฮ้อนไปหมดเลย คือบ่ยับ เอาเข้าได้ไหมกิ้งนี่ เข้าฮ้อนหมดแล้วนี่ ตากแดด
เป็นแบบนี้
กิ้งสรุปแล้วมันแม่นคิงคองหรือมันแม่นมันยัง
มันคือบางหิน
บางหินซื่อๆมันขยับได้เด้อ
คือขยับ
บางหินขยับได้ ในนู้ว่าเป็นยังสนะ
ของแท้
ของแท้ เมื่อกี้เนี่ยมันบางหิน หรือว่ามันของแท้
ดูแบบบ่แน่ใจ รอนะ
เมื่อกี้ปลุกเพื่อนอยู่ใส่เมื่อกี้ว่านะ ใส่
อยู่บน ลักไฟลงมา
อยู่บนเสาไฟแห่งสูงใหญ่ๆฮะนะ เสาไฟอันนั้นไปอยู่มอๆแล้วเป็นจังได๋ก็เมื่อกี้ว่านะ
มันคือไฟสด
ดืดดืด เมื่อกี้คิดตัวเอ้ยฟ้ามาเสื้อ
ตัวนั้นบ่ฮู้ว่ามันได้ยินบ่ตัวนั้นได้ยินแท้ๆก็ไอ้ฟ้าไปถามไม้เจี๊ยก็ได้ไปถามแม่ไม้เจี๊ยก็ได้
ไปหาลองไปเบิ่งไปซะนะ
เออไก่ซ้ำนี้ได้
ในนู้ลองไปเบิ่งบ่ลองไปยืนเบิ่งว่าไฟมันสดดืดดืดดืดได้บ่ มันบ่มีนะเมื่อกี้เว้าคิดตัวสินะ
อ้าวไอ้ฟ้าตัวนั้นป้อมน้อยมันก็จะสดแท้ๆก็
เออฝนตกติ
พ่นย่อยๆซะ
ซั่นมื้ออื่นหมอกย้อยลงมาแล้ว <laughs> ไปเบิ่งมันสิดืดๆบ่เนาะ
การเข้าบ่แปลงมันก็สิดังคือเก่าแต่เข้ามาแปลงบ่ฮู้แล้ว
อยู่กองมันหั่นเด้แล้วไฟมันบ่ซ่อนไม่กิ้งติ
เฮาก็มันบ่ได้อยู่หม้อนะเราไฟฟ้าอยู่นู่นหม้อสิหอนู่นทางพุ่นเฮาอยู่นี่ซึ่งมันยังดังนะ
มันดังเด็ดๆเด็ดๆฮะนะ เสื้อบ่ในเนาะ
บ่เชื่อถ้าไม่เชื่อก็ได้
ไม่เจ๊อยู่ใส่บ่มีไม่เจ๊ให้แท้เลย
ไม่เชื่ออยู่ให้
บ่มีเจียอยู่ห้องซอยหน่อยตาเลย ไปไกลๆอ่ะ
เอาตังหู้ในหนูคือเบื้องหนึงแนว
มันยังไม่สหน่อย
แบบแนวละอันซะนะ
อันนี้มันยังพอดีจ้ะ
เออ ห้าก็ไปเจาะหู้มา
พอดีนะบ่กล้าดึง
มีนิทานบ่ เล่านิทานสู่ให้ฟังเลยดู นิทาน
นิทานจริงหรือว่านิทานปลอม
นิทานจริง นิทานปลอมก็ได้สร้างขึ้นมา
นิทานปลอมนะ
คำว่านิทานแม่นยังคือมีนิทานจริง นิทานปลอมเด้อ
นิทานจริงแม่นอยู่ในชีวิตจริงๆนิทานปลอมมันอันบ่ยังคิดเอาเองบรรยายเอาเอง
เอานิทานจริง ๆ อยู่ในชีวิตจริงด้วยสนะ
เช้ามื้อหนึ่ง <laughs> มีเด็กน้อย3คนกับผู้ใหญ่2คน อยู่บ้านบ่เป็นแล้วสิย่างมาเที่ยวย่างมาจากบ่เดียวสายลงทาง ซอกนำบ่ได้กินแล้วก็สิมานอนอยู่ตูบเข้าคนหนึ่งบ่ฮู้ว่าแม่นไผก็เป็นคนขี้ดื้อขี้ดื้อ เลาะบ่ง่ายเข้ามีหยังก็เอามาหมดมีหยังก็เหาะมาหมด <laughs> แล้วก็ อีกมื้อหนึ่งมากินข้าวแล้วบ่มีหยังกินแล้วพากันมาอยู่ในตู้ <laughs> บ่มีหยังกินแล้วก็เลยไปตัดมายังหัวสิไข่ไก่มากิน เอามากินกับข้าวตอนสวย แจ่วมะเผ็ดก็ตำแรกแหละ <laughs> มะเผ็ดเป็นก้อนมากินแล้ว ว่าสิมา
มักเป็ดแรกแล้วคือเป็นก่อนสนะหัวสิไข่ไก่มันเป็นแนวใด
หัวสิไข่ไก่นะมันมีกระดูกนำนะ
หัวสิไข่ไก่มันมีกระดูก กระดูกแบบไหน
กระดูกนะกระดูกแม่ไหม
มันกินได้เลยตีไม่กิ้งมันก็เกินไปแล้วอันนั้นนะ โอเคนะทุกคนนี่มาฟังนิทานนำซาฟาร์มเลยเนาะซาฟาร์มปวดหัวแหงตอนนี้บ่ฮู้ว่าสิเข้าใจได้บ่
นิทานความลับสินะ
นิทานความลับแบบใด
แบบว่าเว้าบ่ต้องเว้าตรงๆเว้าแบบอมคอมแล้วให้เขาไปคิดตรงๆ
บอก
อู้
แล้วได้
ตรงๆไปเลย จะอ้อมค้อมทำไม
นี่ เจ้าก็จะไป
คันบ่ออมคอมมันก็บ่ม่วน
มันก็บ่เข้าใจมันเจ็บหัว
มันบ่เจ็บหัวเนี่ยไปคิดแล้วมันจึงได้นิทานยาวๆค่อยเว้าแบบว่าบรรยายสั้นๆแล้วก็ได้ยาวๆนะไปบรรยายอีกได้ยาวๆ
บ่ได้จังสันนะ
เมื่อกี้เว้าภาษาอังกฤษเนาะทุกคนเว้ากลับหลัง
ฉะนั้นน่ะคันสิเอาแบบนั้นก็ เว้าจนหมดคืนนี้บ่หมดเทื่
แล้วแม่นแนวใดล่ะอันนิทานของเอื้อย
อย่างย่างคือค่ะคือหนึ่งค่อยก็เว้าไป <laughs> ย่างหอนเถื่อนผ้าเขาก็เว้าไป ย่างย่างจนหอนห้วยข้ามห้วยก็มีไม้ตัวนึงอยู่แคมทางก็เว้าไป เว้าตอนเฮาอยู่เฮือนน่ะบรรยายจากตอนค่อยกับไอ้เพิ่นกับไอ้ฟาร์มไปห้วยซอยน่ะบรรยายจนหมดคืนนี้หอนมื้ออื่นพุ่นน่ะ7 ชั่วโมงแต่ว่าบรรยายน่ะเกิน7 ชั่วโมง
อย่าลิ้นเลยเรานิทานบ่เล่า
คืนในนู้เด มีนิทานบ่เล่าสู่เอ้ยฟาร์มฟังหรือดูนิทานน่ะ
บ่มีนิทาน
คือบ่มีนิทานคือบ่เฮียนเด้
บ่อยากเรียนนะ
เฮียนไว้โอ้จักหน้อยเอาไว้เล่าอนาคตข้างหน้า10-20 ปีข้างหน้าเล่าสู่ลูกสู่หลานฟังเนาะแม่คิงเนาะ นี่เด้วันนี้แม่เคยมาเยี่ยมแล้ว <laughs> โอเคนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบ กับคลิปเล่านิทานของน้องเมกิ้งเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และไลค์ติดตามกันต่อไปว่า คืนนี้ซาฟาร์มซีเฮ็ดกิจกรรมยั่งกับน้องๆได้เนาะทุกคนเนาะเจอกันคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย สบายดีเนาะสบายดี
สบายดี บ๊ายบาย